อ่านะครับนักศึกษานะครับอ่าวันนี้มาออกหน่วยอีกแล้วนะครับนะ มาดูนะมีทีวีอยู่หลายเครื่องเลยเนี่ย นะเนี่ยนะฮะนะ อ่ามาดูเครื่องนี้ก่อนของซัมซุงสิบสี่นิ้วนะครับนะ อาการเสียงมันก็คือฮะมันเปิดแล้วไม่มีภาพไฟมันไม่เข้านะครับนะก็ให้เด็กถอดออกมาบ้างแล้ว นะฮะ ถอดออกมาแล้วก็คือนะฮะลองวัดดูซินะให้เช็ค เช็คดูซิว่าเป็นอะไร เด็กก็เช็คออกมาแล้วนะครับ อ่า อ่านี่ก็คืออะไรฮะนะเด็กว่าหอมันช็อตอยู่ นะมาดูนะครับอันนี้เรามาดูนะฮะ มาดูนะครับการภายในมันอ่ายังไม่ต้องวัดเดี๋ยวดูก่อน อ่านี่ฮะซัมซุงนะครับ เก่าเลยเนี่ย อ่าของชาวบ้านเขามาซ่อม อ่าเนี่ยสายลำโพงเนี่ยต่อสายลำโพงเนี่ยโหแบบเท่มากเลยอ่ะ ต่อพ่วงกันไปอุตลุดเลยเนี่ยนะเครื่องนี่เคอะเลยในขนาดเป่าฝุ่นแล้วเนี่ย อ่าเนี่ยต่อสายลำโพงมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะถามมันทำไมต้องต่อแบบนี้ อ่าเนี่ยนะครับนี่ฮอนะครับนะเนี่ยฮออาพุธเนี่ยนะฮะซัมซุงเนี่ยทำแบบ อ่าทำแบบเท่ๆนะไม่ติดแผ่นระบายความร้อนเนี่ยนะครับตัวนี้นะฮะนะบอร์ดซัมซุงนะฮะ ไม่ติดแผ่นระบายความร้อนนะไม่ใช่เป็นผลดีนะครับไม่ติดแผ่นระบายความร้อนเนี่ยนะฮะคืออะไรฮะ อ่าเนี่ยเป็นคานฮอนะครับอ่าอย่างนี้นะครับนะเด็กคนวัดแล้วก็มันช็อตอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวตั้งมิเตอร์นะครับคูณหนึ่งกันละกันอ่านะครับวัด ซี อี เลยนะครับ ซี อี นะ ซี อี ปุ๊บอ่าดูมิเตอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวจับมิเตอร์นะอ่าอ่าดูมิเตอร์ปุ๊บนะ ซี อี อ่าเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมิเตอร์ไม่เห็น อ่านี่นะครับ อ่าวัดดูปุ๊บ อ่าสลับอีกข้างหนึ่ง อ่าขึ้นหมดเลย อ่าสลับสามขาเลยนะครับวัดขึ้นหมดเลยนะครับทีนี้นะครับนะทานฮอช็อตแต่จะต้องแกะออกมาก่อนนะครับนะแกะออกมาก่อนว่านะครับบางทีมัน บางทีนะนะวัดในวงจรเนี่ยมันช็อต บางทีอาจจะโหลดอื่นก็ได้ นะถ้าทานฮอเสียอย่างเดียวก็โอเคโชคดีไป นะนี่ก็คือวัด ซี อี นะครับนะเอาวัดใหม่ดิ นะครับ ซี อี เนี่ยวัดเข็มขึ้นหมดเลย อ่าช็อตเลยนะครับนะนะฮะเข็มขึ้นทุกขาเลยนะครับเดี๋ยวให้เด็กถอดออกมานะครับเครื่องนี้อ่าเปลี่ยนทันฮอออกมา ถอดทันฮอออกมา ถอดออกมาเสร็จแล้วก็เรียกกูนะนะเดี๋ยวกูไปดูเครื่องอื่นต่องานเยอะวันนี้ อ่านะครับนะตอนนี้นะฮะนักศึกษานะฮะอ่าถอดทรานซิสเตอร์ฮอ output ออกมาแล้วนะครับนะ จากเครื่องนี้นะครับนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใส่แผ่นระบายความร้อนด้วย อ่าถอดออกมาแล้วนะครับถอดออกมาแล้วอ่าเดี๋ยวให้เด็กวัดนะครับอ่า เคยเห็นนี่หน่อยมิเตอร์ให้เห็นไอ้เข็มหน่อย อ่านะครับให้เด็กวัดนะครับ ซี อี นะครับอันนี้ B เขาบอกว่านี่ B ซี อี ฮะไฮเตอร์ขอเอาแล้วว่า ซี อี เลยนะครับนะ ขึ้น อ่า สองข้างขึ้นหมดเลยใช่ไหมครับนั่นนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนฮอนะครับนะวัดอีกข้างหนึ่งวัดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ซี อี เห็นไหมฮะขึ้นนะครับนะ ซี อี ช็อต ดับอีกข้างสิ อ่านี่ก็เหมือนกันนะฮะวัด ขึ้นหมดเลยหกขานะครับไอ้วัดสามขา อ่าสลับขึ้นหมดเลยเนี่ยนะฮะช็อตต้องเปลี่ยนนะครับนี่ อ่าส่วนอื่นก็อ่าลองเปลี่ยนฮอดูนะครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับนะไปนะสองสี่เก้าเก้านะครับ บี สองสี่เก้าเก้านี้นะฮะตัวใหม่มานะครับนะนี่เดี๋ยวให้เด็กวัดเทียบกันนะครับว่าอาการเสีย อ่าการเสียเรารู้ว่าเข็มมันขึ้นเต็มสเกลเลยใช่ไหมครับอ่าเนี่ยตัว D นะครับอ่าวัด ซี อี เลยนะครับนี่ก็คือนะฮะ บี ซี อี ตัวนี้จะมีนะจะมี damper อยู่นะครับนะ damper ก็คือมีไดโอด damper อยู่ในตัวทรานซิสเตอร์ อ่าถ้านักศึกษายังไม่เข้าใจเธอก็ไปดูนะคลิปเก่าๆที่ครูทำนะครับนะ damper หลักการทำงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ ซี อี วัด ซี อี นะครับ ซี อี เทียบดูปุ๊บ อ่าไม่ขึ้นใช่ไหมครับอีกข้างนึงต้องขึ้นอ่าสลับอีกด้านหนึ่ง อ่านี่นะครับนะคือ damper ไอตัวเสียนะครับตัวเสียได้ขึ้นหมดเลยใช่ไหมครับอ่าตัวเสียขึ้นหมดเลย อ่านะฮะนี่คือตัวเสียนะครับ อ่าเราวัด B อ่านี่เป็น เอ็น พี เอ็น นะครับนะ อ่า นี่ดำไปทางโน้น สลับอีกแดงไปทางนี้ อืมมันเธอนี่ ดำแต่นี่อ่าแดงแตะตรงกลางอ่าแตะไปทางด้านหนึ่ง อ่านี่คือขา B นะครับนะ B นะ เอ็น พี เอ็น นะอ่า สลับเหมือนเมื่อกี้มาทำแบบเมื่อกี้ อ่า นี่นะครับหาขา B ตัวนี้นะครับเทียบดูที่ของเสีย อ่านี่ไม่มีอะไรใช่ไหมต่อมาสลับไปอีก ซี อี ก็คือเนี่ย วัดสองขาแดงกับดำสองขานี่อ่า ซี อี B B มาทางนี้สิ อันนี้อีก อ่านี่ครับ ซี อี นะฮะ อาร์ ผู้หนึ่งนี่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวให้เด็กวัดนะครับ อ่าเด็กมันออกหน่วยนี่มันออกหน่วยนะเพิ่งออกหน่วยมันก็ไม่ค่อยรู้นะครับ อ่าเปลี่ยนเข้าไปใส่เข้าไป ใส่ขาให้ถูกนะ ตำแหน่งขา บี ซี อี อ่ะ อ่าแล้วก็แล้วนะตัวอื่นนะครับเราก็มาเช็คตัวอื่นด้วยนะครับนะก่อนที่จะใส่นะลืมบอกนะครับเราก็มาเช็คส่วนที่รอบข้างด้วยนะครับนะอาไดโอดตรงนี้มีปัญหาเลยหรือเปล่านะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเข้าไปนะครับให้เด็กเปลี่ยนนะครับต้องเช็คเช็คก่อนเช็คไอ้พวกไดโอด หลังๆด้วยนะครับ นะครับตอนนี้นะครับเครื่องนี้นะฮะที่เปลี่ยนทานฮอไปนะครับสองสี่เก้าเก้านะฮะ อ่านี่เปลี่ยนไปแล้วนะครับนักศึกษาเปลี่ยนไปแล้ว ใส่ไปแล้วนะครับคือใช้ได้แล้วนะครับนะ ใช้ได้นะฮะนะก็คือเปลี่ยนไปทานฮอเสียอย่างเดียวนะครับตอนนี้ เรามาดูหน้าจอนะครับนะนี่ก็คือมันเสียหลายอย่างเลยเนี่ย อ่าหน้าจอนี่นะครับนะภาพมาแล้วนะฮะนะ ตอนนี้ลำโพงก็เสียอีกนะครับนะจะมีสายลำโพงต่อมาเนี่ย แกะมาเลยนะฮะลำโพงอ่าลำโพงมันเสีย อ่าลำโพงมันเสียสองตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับลำโพงมันเสียสองตัวเลย นี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะฮะอ่าแล้วก็จะเปลี่ยนลำโพงตัวนี้นะครับ เปลี่ยนลำโพงนี้ใส่เข้าไปให้ใหม่นะครับเดี๋ยวแปลงเอานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเงี้ย แปลงเอาได้นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนลำโพงเข้าไป อ่าตอนนี้เครื่องนี้ก็นะฮะนะทีแรกนะไฟก็คือไฟมาบ้างไม่มาบ้างนะครับนะไฟมาบ้างไม่มาบ้างก็คือ นะเอ๊ะตรงนี้มันติดบ้างไม่ติดบ้างก็คือเธอไปดูนะฮะปลั๊กตัวนี้นะครับนะปลั๊กเสียบมันเป็นสนิมเนี่ยมันนะฮะตัวนี้เนี่ยปลั๊กเสียบตัวนี้เนี่ยมันนะฮะ สายนี้มันติดบ้างไม่ติดบ้างเนี่ยมันเป็นแล้วฮะมันเหมือนมัน เหมือนมันหลุดอ่ะนะฮะมันหลุดออกเบ้าเนี่ย ไฟก็มาบ้างไม่มาบ้างเด็กก็ใช้เวลานานเลยในเครื่องนี้เนี่ยกว่าจะเสร็จ อ่านี่นะฮะ อ่าตัวนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับตัวนี้นะ อ่าตัวนี้ก็คือเปลี่ยนทานฮอไปแล้วก็แล้วฮะปลั๊กมันไม่ดีนะปลั๊กเสียบตัวนี้นะครับมันไม่ดีนะฮะปลั๊กเสียบตัวนั้นมันไม่ดี ตัวนี้นะครับมันไม่ดีแล้วก็อ่าเปลี่ยนลำโพงนะครับเดี๋ยวให้เด็กเปลี่ยนลำโพง อ่าข้างนี้ก็เสียอีกนะครับ อ่าลำโพงก็ใช้แทนเอานะครับ อ่ะเราเปลี่ยนลำโพงได้แล้วนะครับเอา ตัวตัดต่อเลยนะตัวนี้ตัดแล้วก็แปลงเอาตัวนี้ใส่เข้าไป นะเอาตัวนู้นก็แล้วกัน อ่ะไป อ่านะครับตัวนี้นะครับนะเครื่องนี้นะฮะซัมซุงตัวนี้นะที่ครูบอกนะอาการเสียนะเริ่มแรกอันนี้คือมาเครื่องแรกๆเลยเนี่ยเสร็จเครื่องหลังเขาเลย นะครับเนี่ยทานฮอเสียนะครับนะทานฮอเสียนะเปลี่ยนทานฮอไปแล้วนะครับนะเอ๊ะมันติดติดดับดับ ไฟมันนะนะติดติดดับดับ อ่านี่เปลี่ยนทานฮอไปแล้วนะครับนะแล้วก็นะลำโพงไปอีกแล้วนะครับลำโพงก็เสียด้วยนะครับ อ่าตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับลำโพงเนี่ยนะแต่บางทีออกหน่วยมาน่ะลำโพงหมดเลย อ่าลำโพงหมดแล้วคือเหลือแล้วครับแค่ตัวเดียวก็ใส่ไปก่อนตัวเดียว อ่าตัวนี้ก็แก้ขัดไว้ก่อนนะครับตัวนี้นะนี่ซัมซุงนะฮะ เจ้าปัญหานี่ที่ทำให้ ทำให้นะเสียเวลานานก็คือปลั๊กตัวนี้เนี่ยปลั๊ก เอ ซี ที่ต่อตรงนี้เนี่ย อ่ามันคือนะมันสัมผัสบ้างไม่สัมผัสบ้างเนี่ยติดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับอ่า นี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ เยอะเลยตัวนี้นะฮะ อ่าก็คือเยอะเลยใช้เวลาเยอะเลยนะครับตัวนี้นะอ่าตัวนี้ก็นะครับเครื่องนี้ก็คงจะประกอบอ่าลองเร่งเสียงหน่อยสิ แต่ว่ารูปนี้วนรูปไอ้นี้ เครื่องเขาก็ไม่มีรีโมทมานะใช้อีกเครื่องหนึ่ง อ่านี่ อ่านะ อ่านี่ก็ออกแก้ขัดก่อนนะฮะออกหน่วยก็อย่างนี้แหละนะฮะอันไหนจับแทนได้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่ะประกอบเลย อ่างานก็ยังเยอะอยู่เลยนะครับเนี่ยเครื่องนู้นก็ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย งาน เครื่องนู้นอีกเครื่องนู่นนะชาวบ้านเขาก็มารอเลย อ่านะครับไอ้เครื่องนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ อ่า